สวัสดีค่ะอยู่กับเรางานในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ เอา ตอนนี้ก็งานเข้าอีกแล้วครับ วันนี้เราเดินทางจากที่แห่งานนะคะ จากวัดบ้านโนนไร่ มาถึงบ้านแล้ว <laughs> ตอนนี้เอาหมูลงก่อนค่ะ ตอนขึ้นก็ขึ้นยากแล้วตอนลงก็ลงยากอีกเอา <laughs> เพราะว่าเนี่ยค่ะมาส่งคุณปู่ถึงบ้านพี่มานโพนเงินแล้วนะคะหนูน้องใบบุญ เอา หนึ่งสอง เอาย่าไปรับ
จะรับบอล
โอ้โห ตัวใหญ่กว่าย่าด้วย
เฮ้ยอยู่นี่ดิแม่
ขออยู่นี่แล้วกันมันไง
โอ้ไม่รับไม่รับไม่รับ
อยากอยู่แล้ว
ก็อยู่ขายกล้วยพี่นัท
โอ้ อยากอยู่เลี้ยงใบบุญบ่ โอ้อยากอยู่นี่นะครับไหนมาสั่งใบบุญก่อนจะสั่งใบบุญสวัสดีครับได้ให้อยู่ มาแล้วมาสั่งดูสิ นี่วันนี้หนูแดงจะไม่ไปบ้านตะกลางนะคะ ส่งคุณปู่ลง แล้วก็ สองพ่อลูกก็จะไปต่อที่บ้านตะกลางค่ะ พ่อเสกกับพี่แซม
เหยียบหิน
อ้าวสั่งใบบุญดูสิถ้าสั่งได้อะ ให้ไปโอ้ให้อยู่ ถ้าสั่งใบบุญไม่ได้ไม่ให้อยู่นะครับ
บุญครับ
อ้าว
บุญ
เอาอีกแล้วรอดูนะคะรอดู
บุญครับบุญ
ไม่สนเอาหันตูด
บุญครับ
สวยๆด้วยนะสวยๆด้วย
บุญครับครับ ครับ
อ้าว
ครับก่อน
ไม่ อุ้ยมีกล้วยเฉยๆหรอก เมื่อกี้ใบบุญหันหนีแล้วสั่งไหมเอาสั่งแบบไม่มีกล้วยไหมสิ
บุญครับ
เอาไหม
บุญครับ
ไปใกล้ๆ
บุญครับครับ
สวัสดีครับให้ใบบุญดูอ่ะ
ทำไงสวัสดีครับสวยๆทำไงเยอะ
สวัสดีครับ
ใบบุญสวัสดีครับสิ
บุญครับ
สนนานหันหลังแล้วครับหนีไม่กลัวแล้ว
ถ้าไม่มีกล้วยไม่ได้
โอ้ถ้าไม่มีกล้วยไม่ได้เลย โอ้วันนี้จะมาเป็นพี่เลี้ยงใบบุญใช่ไหม
ใช่
มีที่นอนพร้อมมาบุญโบกหน่อยแล้วบุญ บุญ โบกโบกหน่อยแล้วโบกก่อนโบกก่อน ไหนโบกก่อนแล้วเอาโบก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 เฮ้เฮ้โบกโบกแล้วนั่น
น้องหมี
นั่นนั่น วันนี้มาอยู่บ้านหลังใหญ่เลย มาอยู่บ้านพ่อเสกเลยนะคะตอนนี้
ตัวเล็กแต่บ้านใหญ่
ตัวเล็กมาก แต่บ้านใหญ่มากโอ้โหวันนี้ควานของเรา มีที่นอนอย่างสบาย แน่ใจเหรอ
อือฮึ
ไปไม่ไปบ้านตะกลาง
ไม่อะ
แล้วการบ้าน
เดี๋ยวส่งมาก็ได้
ส่งมากับใคร
เดี๋ยวมี ก่อนเดี๋ยวก่อนก็จะไปบ้านตะกลาง
ก่อนค่อยไป ไม่ไปใช่ไหมวันนี้
ใช่
อู้งานที่บ้านตะกลางแล้วค่ะวันนี้จะมาเป็นพี่เลี้ยงใบบุญ บุญ ฝากดูแลหมูแบนด้วยนะ อ้าว ใช่ไหม บุญครับ ครับก่อนลูกครับก่อนเร็ว ครับ ครับโอ้โหเสียงน่ารักมาก เสียงน่ารักมากเลย โอ้สบายมากเลยตรงใบบุญอยู่นี่เย็นสบายจริงๆเลยค่ะ นู่น ควานวันนี้ก็นอนสบายนู่น อานัททำงาน
ไอ้
ถ้างั้น
เป็นน้องเบ4 ปี
ฮะ
ไอ้บุญเป็นน้องเบ4 ปี
ใช่เหรอ
ใช่
บุญกี่ปี ใบบุญกี่ปี
2
หมูแบนกี่ปี
8
อ้าว2 กับ 8ทำไมเป็นน้อง4 ปีล่ะ
นี่
อ้าวงานนี้ตกคณิตแล้ว2 กับ 8เป็นน้อง4 ปีได้ยังไง
2 3 4 5 6 ปี
สรุปกี่ปี
6
6 ปีใช่ไหมใบบุญ น้องพี่แบน6 ปีนู่นแต่ตัวใหญ่กว่าพี่แบนหรือว่าพี่แบนตัวใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
โอ้พี่แบนตัวใหญ่กว่าดูว่ากล้ามเป็นมัดๆเลย
กล้ามเป็นอ้วน
ขอเสียงหน่อย สวัสดีครับ ในใบบุญสวัสดียังไงทำท่าใบบุญสิ ใบบุญสวัสดีครับ ขาด้วย บุญ หนูแดงสวัสดีครับ ขาย่อสวยๆขาย่อสวยๆ <laughs> เอาไปจับใบบุญสิเอาเป็นควานใบบุญได้ไหม จับหูดึงมานี่โอนมานี่
โอนมานี่
อ้าวฮะ เอามา เหี้ยโอ้ทำไมเข้ากันเลยนี่ โอ้ช้างกับคนทำไมเข้ากันมากเลย นี่สวัสดีครับทั้งสองคนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอา
เอา <laughs> จบพี่แบนเอาจบพี่แบนหน่อย
จบหน่อย
จบก่อนจบก่อนจบก่อน จบเร็ว ไหน บุญ โบกพี่แบนหน่อยสิ เอาโบกโบกก่อนโบกโบกก่อน
โบกโบกโบก
โบกก่อนเร็วโบกก่อนเร็ว โบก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 เออเออ
โบกโบกโบก โบกโบก
จุ๊บพี่แบนด้วย
จุ๊บพี่แบนด้วยจุ๊บพี่แบนด้วยเออจุ๊บ
จุ๊บพี่แบน
จุ๊บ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 
ไอ้บ้า
โอ้ ไอ้บุญจุ๊บพี่แบนละ
คนกับบุญทำไมมัน
เออ คนกับใบบุญเหมือนกัน
ทำอยู่กันบ้าน
เหรอ
กระดาษสีขาว
ทำหรือยัง
ไม่ทำไปแล้ว
โอ้ตอนนี้เดี๋ยวพ่อลูกจะร้อนแล้วแม่ เดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อจะเดินทางไปบ้านตะกลางกันต่อค่ะ เขาเปิดเรียนวันไหนเขารู้หรือยัง เดี๋ยวพ่อเสกกับพี่แซมจะร้อนนะคะ เราจะเดินทางไปบ้านตะกลางต่อ ไปเอารองเท้าอะรองเท้านะ แบนไม่ยอมลงนะครับโอ้แบนไม่ยอมไปบ้านตะกลางนู่น
น้องหมี
เขาเปิดเอารองเท้าให้หมุน
น้องหมี
รองเท้า
ไม่เอารองเท้าลงบ่
ยัง
ไหนตัวไหนสีส้มเลยบ่
เออสีส้ม
เชิญครับเจ้านาย
อ่ะไหนบายบายก่อนบอกแม่ก่อน
อย่า
วันนี้ขออยู่ไหนครับ
วันนี้ขออยู่นี่ได้ไหมครับ บายบาย
แล้วเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันครับ
คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคร
ไว้หัน้าครับ
บ บ๊ายบายครับ วันนี้ไป
ไม่ได้มาเต้นกับใบบุญเมื่อเช้า
เดี๋ยวเย็นนี้หมูแบนนะคะจะมาช่วยใบบุญ ขายผลไม้นะคะ นู่น อานัทก็เป็นพนักงาน คนเก็บฟืนบ่ นู่นหมูแบนก็เป็นพี่เลี้ยงใบบุญ <laughs> นี่นะดูค่ะดูความน่ารักของหมูกับช้างนะคะดู โบกโบกหน่อยบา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 ย บาย เดี๋ยวเราเดินทางพาสองพ่อลูก ไปกันต่อที่บ้านตะกลางเลยนะคะ เกิบฉันอยู่ไหน เมื่อกี้โชเฟอร์ ลุงสวนะคะ ต่อด้วยโชเฟอร์ อ๋อในขนมนี่ทำไมไม่เอา ลุงเขาไม่เอา พลายสอนสิริต่อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ทิปพิเศษอะไรไหม
ไม่ได้สักบาทนะ
<laughs> ถือว่าดีเนาะ ง่ายๆนะคะวันนี้ ก็ไม่เหนื่อยลำบากเท่าไหร่นะคะแดดก็ ตอนแห่คือไม่ร้อนนะคะ เนี่ยก็ออกจากบ้านพี่มานแล้วนะคะ โอ้ทุ่ง ด้านโน้นก็จะเป็นสวน ของคุณปูนะคะนุ่นมีศาลากลางโอ้ข้างสระ ที่ไปตกปลากันนะคะนุ่น โอ้ได้เก็บมะม่วงเลย <laughs> กระดับกระดับ ดีหน่อยนี่วันนี้อากาศร้อนแล้วนี่ตอนนี้ ต้องรีบพาสองพ่อลูกนะคะ ไปถึงบ้านตะกลางโดยเร็วเลยค่ะ แดดร้อนแล้วเมื่อกี้
ช้างก็เริ่มโยกแล้วนะครับ
ช้างเริ่มโยกแล้ว <laughs> อยากลงจากรถแล้วนะคะ โอ้โหสองพ่อลูกนี้ หนักพอสมควรเลยเนาะ โอ้ดีนะ10 ล้อนี่ถ้า6 ล้อนี่โอ้ เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ใช่แวบไปหาใบอีกแล้วเหรอ อี เผลอไม่ได้เลยไหน หรือว่าปากมันไม่ค่อยพูด มันอมใบมานี่เอง
กินติดมันติด
เอ๊ะ เพราะว่าบ้านคุณปู่มีต้นด้วยนะคะนี่เผลอแป๊บเดียวปลายซอนของเราไปอมมาแล้วนี่
ลูกไอ้กินลูกอมกินลูกอม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี